สวัสดีครับวันนี้จะมาเปิดกล่องกล้อง Ant Nano นะครับเป็นกล้องของยี่ห้อ CADDX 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 FPV อ่านออกเสียงประมาณนี้นะครับถือได้ว่าเป็นกล้องที่ราคาประหยัดนะเหมาะสำหรับเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับที่เศรษฐกิจถดถอยตกต่ำไม่ทราบเป็นเพราะสาเหตุอะไรบ้างนะครับถ้าการเมืองดีขึ้นหรือเปล่าจะดีขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เรามาเปิดกล่องกันเลยเป็นกล้องขนาด nano นะกล้องขนาด nano คือ กล้องที่เป็นขนาดเล็กที่สุดในท้องตลาดณปัจจุบันนี้แล้วนะครับเล็กขนาดไหนมาดูกัน เปิดดูขนาดกันก่อนเพราะมันเป็นเรื่องที่เป็นจุดเด่นที่สุดของกล้องรุ่นนี้นะครับคือขนาดเล็กเบา ปุ๊บปุ๊บติดลำเล็กๆได้สบาย นี่ออกมาแล้วนะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับมาวัดขนาดกัน กล้องขนาดถ้าเขียนว่า nano เนี่ยคือมันก็จะมีขนาดมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับว่า nano ขนาดเท่าไหร่ไมโครขนาดเท่าไหร่ มินิขนาดเท่าไหร่ประมาณนี้นะส่วนของวันนี้เรามาดูกล้องขนาด nano กันกล้องขนาด nano เนี่ยจะ มีขนาดดังนี้ 14 มิลลิเมตร แล้วก็ด้านนี้จะ ยาวเป็น 14 มิลลิเมตรเช่นกันนะครับสายต่อก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะเป็น ground แล้วก็อะไรวะ OSD ปลั๊กนี้สลับ OSD แล้วก็เป็นวิดีโอ ground แล้วก็ ไฟเข้า3ถึง7โอ้ยอ่านคู่มือดีกว่ามาดูในกล้องมี คู่มืออะไรไหมดูสเปคคร่าวๆก่อนตรงนี้ก็จะเป็น resolution นะ 1200 TV line ขนาดผมเลือกเป็น 4:3 นะครับ ratio ของ image 4:3 จริงๆมีให้เลือก 2 อย่าง 16:9 กับ 4:3 แล้วก็ system NTSC กับ PAL เลือกได้เหรอไม่แน่ใจจำไม่ได้เหมือนกันแต่ไม่ค่อย concern เท่าไหร่ สำหรับผมนะ ในกล่องมีอะไรบ้างดูซิ มีคำเตือน มี manual ว่าให้ดาวน์โหลด manual ได้ที่ลิงก์นี้นะเว็บไซต์นี้นะครับดาวน์โหลด manual ได้ มันไม่โฟกัส ดาวน์โหลด manual ได้ที่เว็บไซต์นี้นะครับ Warranty 1 ปีด้วย Lifetime Free Customer Support แล้วก็สาย ก็มีสายสำหรับ ปรับ OSD นะสายสำหรับปรับ OSD แล้วก็ สายสำหรับ สายไฟดำแดงแล้วก็สายสัญญาณภาพนะครับ แล้วก็ จอยสติ๊กไว้สำหรับปรับ OSD แล้วก็นอกนั้นจะเป็นขอบเฮ้ยเป็นยางเฮ้ยเป็นยางอ่ะ มันบิดได้ด้วยอ่ะมันไม่ใช่พลาสติกเหมือนคนอื่น มันเป็นยางเว้ย ก็น่าจะดีมั้ง แล้วก็มีสกรูให้มากมายเลยนะครับนี่สกรูมากมาย ให้มาหลายขนาดด้วยกันอ๋อมีหลายความยาว เรียกว่าน่าจะใช้ได้ทุกความยาวเลยเป็นสกรูแบบไหน หยิบตัวยาวๆขึ้นมาดูสิ จะได้หยิบง่ายๆ ของทุกวันนี้มันเล็กลงทุกทีทุกทีนะครับ เช่นเดียวกับเงินในกระเป๋าเราก็เล็กลงเล็กลงนะครับ เป็นแบบสกรูเกลียว ไม่ใช่ หมายถึงว่าหัวเป็นหกเหลี่ยม ในกล่องก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาไปติดลงลำแล้วก็ไปบินดูภาพกันเปรียบเทียบกับกล้องอีกอันนึงที่ผมมีอยู่นะว่าจะเป็นอย่างไร เสริมนิดนึงนะครับ <laughs> สำหรับ ไม่ใช่เสริมดิมันเป็นข้อควรระวังเลยแหละ เป็นกับดักเลยแหละ คือจากด้านหลังมันเนี่ยที่มันบอกว่าไอ้ด้านซ้ายสุดเนี่ยเป็นสายไฟเข้านะ แล้วก็เป็นสาย ground แล้วก็สายวิดีโอใช่ไหมสายไฟเข้าสาย ground ใช่ไหมแต่ว่า ไอ้ปลั๊กที่มันให้มาในกล่องเนี่ยมันสับขาหลอกเรานะครับ ระวังนะมันมีกับดักอยู่ คือปลั๊กที่เขาให้มาเนี่ย ถ้าเสียบตามปลั๊กเนี่ย สายสีดำจะดันไปอยู่ในช่องของสายไฟเข้านะ และส่วนสายสีแดงจะดันไปอยู่ในช่องของสาย ground นะครับ มันวางกับดักเราไว้ คุณต้องไปสลับสายก่อนนะ มันเป็นแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะ ทั้งสองด้านเลย ทั้งขั้วนี้แล้วก็ขั้วนี้ด้วยนะครับ ทั้งสองด้านเลย เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องสลับสายก่อน ผมสลับสายแล้วนะ ด้านนี้ผมสลับสายแล้ว ผมสลับสายมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ต้องเป็นแบบนี้ถึงจะถูกต้องนะ แบบนี้ถึงจะถูกต้องนะครับ เป็นสายสีแดง สีดำ แล้วก็สีเหลือง เมื่อมองจากด้านนี้นะครับ ถ้าเกิดพลิกด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ มันต้องเป็นแบบนี้ถึงจะถูกนะครับ ของที่มันให้มาเนี่ย มันเป็นการสับขาหลอกที่เลวร้ายที่สุดเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่ามันเป็นการสับขาหลอกยังไง คือในเรื่องของไฟฟ้าแล้วเนี่ย สายเส้นสีแดงเนี่ยจะเป็นสายที่ไฟฟ้าเข้าเสมอนะ สายเส้นสีแดงจะเป็นสายที่ไฟฟ้าเข้าเสมอ ส่วนสายเส้นสีดำจะเป็นสายดินเสมอนะครับ เราจะเข้าใจสีกันแบบนี้เป็นเรื่องสากลนะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดมันสลับมาเนี่ย มันจะมีวันดีคืนดีวันหนึ่งที่คุณลืมไปว่า <laughs> สายกล้องคุณเนี่ยสายดำกับสายแดงมันสลับสีกันนะครับ เพราะงั้นทางที่ดีก็ต้องสลับสีให้มันถูกก่อนนะ อันนี้เป็นการกลั่นแกล้งจาก CADDX ที่โหดร้ายมากโดยเฉพาะกับคนใหม่นะครับ นี่ต้องมาสลับสายในปลั๊กอันนี้นะ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะสลับสายในปลั๊ก JST แบบนี้ยังไง มีวิดีโอที่ผมเคยทำไว้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ในคำบรรยายคำอธิบายวิดีโอ แล้วก็มุมขวาบนของวิดีโอนี้ด้วยนะครับ โอเค